อัมโบอัมโบ <laughs> บายมันบ่ไหลซับ มาอีกแล้วหัวหน่อยตัวนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่งตีนเนาะ ยังบ่ทันดีอยู่เนาะ จักเดือนนะบ่มันเป็นแผลนี่เฮ้ย2 เดือนนะบ่เฮ้ย2 เดือน3 เดือนแล้วเนาะ ป๊าด กิ้ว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  เล็บมันออกเบิดแต่พี่น้อง เอามันมาอีกแล้วมันเปื้อนพ้นตกดิน มันเปื้อนได้อยู่คอกเลยเอามันมาผูกไว้อยู่เฮือน อัมบูน้อย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันอันยิ้มมันหวานยิ้มมันหวาน <laughs> ยิ้มมันหวานเนี่ยยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้มมันหวานไอ้ดอนเป็นซื้อหมองมาใหม่พี่น้อง ไปกับ ซื้อจากหัวเฮ้ยซองเนาะ โอ้หัวตัวน่ะก็ห้องโบโบอยู่แม่มันอยู่ข้างนอก มันอยากเข้ามาแต่เข้ามาบ่ได้เนี่ยเอาใหม่พี่น้องเพราะว่าภาพ กล้องมันดับไปบางอย่างจะเป็นหยัง สิตายแล้วกล้องก็ได้ <laughs> อันนี้สิเอามองให้อีพอสู้ สู้สู้เนาะเขาเอิ้นนะ มองสองหัว มันอยากเข้ามาหาลูกมา ทางกลางหัวเอาบ่ตัวน่ะ ซื้อมาครบ จักเส้นนี่เฮ้ย มองจักเส้น
4 เส้นกับ3 เส้นครึ่ง
4 เส้นกับ3 เส้นครึ่งเอาใส่ถุงก็จะเอาไปให้อีพ่อ มาสู้ ไว้ใส่ กินปลายามนั้นเนาะพี่น้องยามน้ำแกง <laughs> มองปลาใหญ่ มีเสือกมีกัวบ่เขาเอิ้น เขาเอิ้นอิหยังนี่เฮ้ย
อืม
กัว ใส่กัว เดี๋ยวถ้าลูกสาวตื่นจะสิเอาไปให้เรา สองหัว 300,000 เออ400,000ปลาย
มันคือตัวนี้ก่อน
สู้ตัวละ เบิ่งจังได๋ซะ แต่ก็คอดไว้ที่ตัวน่ะ ให้เราสู้หัวนี่ก่อนเนาะ ตัวนี้จักเส้นตัวนี้
3 5
โอ้นี่เด้นี่มันเขียนไว้อยู่
อืม
3.5 สองหัว โอ้ยสาดโพดมันอยากเข้ามา เข้ามาบ่หลายดอกพอได้กินเบิดแถวนี้เฮ้ยเบิ่งไก่เขี่ยนี่คอยเฮ้ย ปาด เฮ้ย เบิ่งหากมันจนขืนเบิด โพดโพ โอ้ไหนหมกม่วงพันอะไรนี่ ว้าย กะสิมีคนหน่อยยางมานำมาเลยมาเลยเท่าอันเท่าตันมาเลยมาเลย อันตันมานำ มาแม่ดุกบ่ไปบ่ไปพุ่นเขาบ่ได้ไปพุ่นนะหัน มาพี่มาพี่นี่นี่เข้านี่เข้านี่ เข้านี่ดุกเข้านี่ บ่ไปเด้อย่านน้ำเด้อเออ โอ้เล็กๆมาน้ำมือ อีพ่อจักอยู่เฮือนนี่บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> มีแนวมาผาก มีแนวมาผากอีพ่อเด้วเห็นนะว่าเรานั่งอยู่ซื่อๆได้เรากินข้าวบ่แซ่บ <laughs>
ไปกินก่อนสิ
เออ
ครับผม
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ สอง โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยฝุ่นฝุ่นพวกมาหน่อย เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า มาเด้อเข้ามาห่มพี่ลูกเข้ามาพี่เข้ามาพี่
โอ้จะมาซื้อใหญ่ซื้อดีแท้อัน
<laughs>
เสือกเพียกจะมาซื้อใหญ่แท้อัน
สาม แม่นซะบ่
มองใหญ่บ่เนี่ย
3.5กับ4เซนบ่
ยังสมาใหญ่แท้อันมันมักตรงนี้บ่
จะแหละ
ฮะ
ใหญ่บ่จ้ะวะ
โอ้มาสิฮอดไสแต่เสือกอันนี้ เข้าใจบ่เนี่ย ต้องซื้อเสือกใหญ่เสือกดีแท้
มันใหญ่บ่ มันต้องน้อยกว่านี้บ่ไปสิจับ
โอ้ยดูกันหน่อยแล้วนี่เด้นี่ก็ยังใหญ่
ตัวนี้น้อยกว่าบ่เนี่ยก็ยังใหญ่อีกบ่นี่นะ
ยังใหญ่อยู่จะได้สินะ
เอามอง
เสือเป็นเด้อมองกัน
มาให้อีพ่อสู้พี่น้องเพราะว่าอีพ่อเราสู้เป็น ที่จริงมันก็สิมีตัวพวกเขาสู้แล้วแหล้วพี่น้อง มีแบบตัวเขาใส่เสือกใส่กลัวอีหยังเรียบร้อยเนาะ แต่ว่ามัน
3 หุ่น 5
บ่อันนั้นนะมันบ่คักเท่าเราสู้เองเนาะพ่อเนาะ แบบว่าคันใส่มันก็บ่มานหั้นนะ
3 หุ่น 5กับ 4 หุ่น
บ่ค่อยได้ปลา 3 หุ่น 5กับ4 หุ่น้
โอ เสือกก็บ่ได้ดอกเสือกนี่ ไปซื้อว่าซื้อใช้แต่เสือกบ้านนี่
ซื้ออยู่คิริพู้นแหละ
บ่ทิ่มบ่โทษบ่เสือก
ว่าก็ไปเปลี่ยนเด้อไปสิถิ่มเสียดายมัน
จะได้มันสิเฮ็ดได้อันบ่ได้ดอกอันนี้
ก็ว่าแพง <laughs>
สี่ต้องจะมันสุดจะบอกสั่นหนึ่งได้นี่ได้บ่ตอนนี้มันใหญ่เนี่ยนี่
ต้องเอาน้อยกว่าหันแล้วก็เอาหลายกว่านี้บ่
บ่แล้วเฮ้ย มันก็ถือกอยู่3ตอง6ตอง มันก็เฮ็ดถือกได้6ตองนี่มันหนักมันใหญ่เกินน่ะ3
มาพี่ลูกมาพี่
4 5 มันจะฉันให้เฮ็ดจังซี่ให้เฮ็ดตัวใหญ่บ่
พอละเบิ่งแป๊บเดียวเขาฮู้ละ ฮะ
ถามบักดอนว่าให้ใช้ตัวใหญ่บ่
ไผสิจักเพิ่นตัวใดก็สิซื้อมาไว้ให้โดดหั้นแหละ แต่เพิ่นว่าสู้อันนั้นตัว 3.5 หั้นก่อน มันใหญ่ก็ไปเปลี่ยนคันว่ามันอันนี้
ใหญ่แล้วนี่ก็ยังใหญ่นี่ก็ได้
<laughs>
ใหญ่เด้อเฮ้ย
มันใหญ่เนาะ เออใหญ่ก็ไปเปลี่ยนเนาะย้านมันบ่คัก สองหัวพี่น้อง หัวอันนี้ ให้อีพ่อเรามาสู้อีพ่อเราสู้เป็น เราสู้เก่ง แถมใบพอ <laughs> เว้าปานกดดันเนาะแถมใบพอ
บ่ได้เด้อเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ซื้อมาไว้พี่น้องเพราะว่าอันนั้นไว้ใส่น้ำแกงยามนั้นเนาะ
มันก็ยังใหญ่นะเฮ้ยล่ะใหญ่หมดนะเอาน้อยๆนะเฮ้ย
นี่ก็ใหญ่บ่ เอาน้อยๆบ่ เออสิไปถามเพิ่นเดี๋ยวสิให้เพิ่นไปเปลี่ยน
เอาไปเอาน้อยๆเอาตัวน้อย
เอาตัวน้อยๆ โอ้เสือกบ่ได้ซ้ำพี่น้องเพิ่นซื้อเสือกมาผิด
ไปถามมันเบิ่งหาคันเอาตัวนี้นี่ มันสี่ตองจะมันชุดจะบ่นี่สี่ท้ายใส่พัดไรนี่เด้ๆๆบ่ฮอดหัวอันไหนมันสิบ่สี่หาตองบ่ต่อมันต่อมันไปต่อแล้วต่อ
เนาะ ต่อมันบ่คักเนาะคันมันน้อยแล้วมันสิต้องใหญ่กว่านี้เนาะพ่อเนาะนี่ได้ขนาดว่าเส้นตัวนี้มัน
มันยาวมันยาวเออมันยาวหั่น
เออมันยาก
ตอนนั้น สิได้บ่ตัวนี้ยัง
จักเอาน้อยกว่านี้อีกบ่จะเบิ่งมาเบิ่งข้อยสิไปเบิ่ง
ใหญ่นี่ก็ยังใหญ่นะโอ้ยใหญ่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 บ่ดอน
บ่ <laughs>
ให้ใจว่าเหมาะไปทะเลหัวซะว่าไปเอา
เออคือจังเพิ่นก็คือไอ้อันนี้
โอ้ยบ่เคยจะซื้อมาเฮ็ดให้เด้อเออ
อันนี้จักว่า ก็สิดื้อบ่จักแหละสิได้ไปเปลี่ยนเสื้อกิได้พี่น้องเออเดี๋ยวสิไปอันนั้นถามเพิ่นเบิ่งแล้วสิให้มาให้อีพ่อเฮ็ดให้ใหม่ โอ้ยอยากอะไรมาเนาะเอ้ามันเข้ามาเข้าไปไหนดะดุ ฮะ ฉันมาเข้าไปไหนเด้อะดิอะดิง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 โอ้ยมาหน่อยมาหน่อย อุ้ยโตอีหยังอันนี้อันซื้อจังได๋ นะ โอ้ยคือมือแต่ทาง ผมทาแขว จ๊ะอี ได้มันเบินบ่
3 คูณ 5เมื่อก่อนบ่
<laughs> มาเข้ากล่องมาเข้ากล่องมา
3 คูณ 5 ก่อนบ่
มาเข้ากล่อง ยิ้มมันหวานยิ้มมันหวานอันยิ้มมันหวานทำมาหน่อยน้ำ เด้ออันยิ้มหวานกันถ้าอ่านมันยิ้มอยู่พี่ <laughs> มาแล้ว เปลี่ยนแบบใหม่มาให้อีพ่อเบิ่งบัดนี้
ซื้อจะได้สั่ง
ให้จัก
เออ
ได้บ่แบบนี้
เออแบบนี้แหละนี่แหละได้แล้วนะโอเคแล้วนะ
โอเคบ่ <laughs>
มันใหญ่เกินเนาะ
เออ
มันบ่แม่นสินั่น
กระเบื้องแต่ในมองตัวเก่าค่ะกันน้อยๆนึงตัวเข้าสู้ค่ะ
ก็น้อยๆหั่นแหละให้เอามาให้
เออ แหลบๆนึง <laughs> ไปใส่
มันน่ะ
ไปมื้อน่ะ ไหลยังกินแดง
อีสังแหละอีสังแหละมันบ่อยากเข้าอยากนะเขาเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็ไปจับไปหั่นแหละ
น่าเห็นบ่ <laughs> เราว่าบ่อยากเข้าเราบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วว่ะ
อ้าว กินกันก็บ่ได้เลยกินได้เดียว
ก็หาแนวให้เราเฮ็ดเดี๋ยวเราเดี๋ยวหน้าเนี่ยเราก็กินข้าวบ่แซ่บ
กิน
ก็หาอันนั้นเอามองไว้ละสู้
บ่อยากก็อยากกินนะโตมาแต่เฮาก็กินข้าวแต่ว่าบ่อยากแล้วหากิน เหาะขึ้น
กินข้าวบ่แซ่บบ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่
ซีนหมูเคยจะได้ปิ้งซีนหมูไว้เ
ว่าจะกินแนวบ่แซ่บหั่นติ แล้วก็บ่มักหมู
กิน
ของใหม่บ่
ออกมา
จะบ่ได้สานกระตาบ่พ่อ
สาร
โอ้หั่นเนาะ สานของสานกระตาเองได้อีพ่อ
ไว้
บ่ต้องซื้อดอกนะของพวกนี้
บ่ได้ซื้อของมัน
บ่ได้เปลืองเงินย้อน
ยามเกี่ยมสับปะรดยามนั่นเด้
เออ
ใส่เนี่ยแล้วมันจะละง่าย
เนาะ
ปลาตอนปลาดี
บ่ทันฮอดยามปลาดดเด้อพี่น้อง
จะนอนเนี่ยก็เป็นแถวแล้วจะนอนยากกันขนาดนั้นเนี่ย
ยังอีก ตาตูบตาโป
เมื่อไรเงินเป็นล้านช่องละเนาะ หาใส่ได้เฮ้ย
ก็พอได้เงินใช้หั้นแหละยามปูยามปลาก็พี่น้องพอได้กินเนาะขายปูขายปลาไปนี่ล่ะ
กิน
ก็เตรียมของใส่มีมองก็ซื้อมอง มีจิบก็ซื้อจิบนี่แหละเนาะ ซื้อเตรียม
แล้วเดี๋ยวมา
ใส่หั้นนะเพราะว่าเฮาคันเฮาบ่หา มันก็ บ่ได้เพราะว่าหาคุปี
บ้านนี่มัน มีเด้มี
<laughs> มันต้องหาปลาเนาะ
ลงจิบลงสอนมันมีบ่เฮ็ดก็บ่ได้ทำยากนะบ่เฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ด
ยามมัน
มันอยากเฮ็ดดอกนะทำยาก
เมื่อดีกว่าเมื่อก่อนเด้อ สู้ตัว 3.5 ก่อนเด้อ 3 คูณ 5บ่เขาเอิ้น เพราะว่าอีพ่อเราสู้เป็นเนาะพี่น้อง สู้เป็นแล้วก็ ตัวเฮาซื้อตัวมันสำเร็จแล้วก็มีเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ซื้อ
มันบ่อยากถูกมันบ่มานใส่อะไรพี่น้องมันบ่คือเฮาสู้เองมันบ่ได้น้ำหนักมันบ่ได้มาตรฐาน ไป ตัดผักมายามแดงเลยพี่น้องเดี๋ยวแม่น้ำขิงสิมาเฮ็ดกิน มากินข้าวแดงเฮ็ดกัน นี่แม่น้ำขิงได้ ปลากดพี่น้องปลาถึงหม้องไอดอนแต่ เมื่อวานมื้อซืนพุ่นแหละพี่น้องใส่ขี้แล้วแช่ฟรีซไว้เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเมนู ต้มส้ม หน้าส้มแห้งพี่น้องเพราะว่าหน้าสด <laughs> ต้มส้มใส่ผักขะแยง ว่าสิต้มใส่หมูแดงพี่น้องเดี๋ยวถามไอ้ดอนว่าเราสิกินแกงหรือเราสิกินต้มเนาะ คันแกงก็สิแกงเป็นใส่บักขามสินะเนาะพี่น้อง ต้มก็สิต้มใส่หมูแดง สิเขาก่อนเดี๋ยวจะหน่อยสวยเขาจะสิเฮ็ดกินพี่น้อง มีคนหน่อยนั่งอยู่รุมพูดสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย อ่อนนะบ่ได้ สวยไว้ปวดบ่จ้าเขาเนาะพี่น้อง แม่ของแม่เด้อโอ้เด้อมันตกของแม่เด้อ บ่เฮ็ดเด้อคนหูเด้อ ด้วยเขาก็พี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดกินเด้อเนาะเพราะว่าหิวข้าวล่ะ ได้เมนูมาแล้วพี่น้องเป็นเมนู ตกเพื่อโน่โน่โน่ลูกเด้อบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อลูกเด้อตกแตกของแม่เด้อโอ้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  ยานเพิ่นย่างใส่กับอันนี้ตกพอดีแสกช่วงหนูแล้วฮะ หันเพิ่นก็เฮ็ดจอของแม่แตกแต่โคโคกันเลยพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายอัน ไอ้โดนเอาไปดูอีฝนเหมือนนั่นน่ะเขา เสียเขาซานจนว่า2-3มื้อเนาะโน่โน่โน่ ไปหาเอื่อยไป ว้าเกือบไฟใหม่หม้อหนึ่งพี่น้อง ผู้ที่แห้งเลยจนได้กินหน่อย เดี๋ยวไฟใหม่หม้อ ไปแม่ไปเดินน้ำเอื่อยไปแม่ เอาไว้ เกือบไฟใหม่หม้อ ไปเด้อ ต้มพี่น้อง ไอ้ดอนเพิ่นสั่งมาเนาะ ต้มสมใส่หมูแดง มีผักขะแยง อ่อนผักขะแยงหน้าอะไรพี่น้องหอมหอม เก็บเอาตามคันหน้าเนาะ มา เดี๋ยวแม่น้ำขิงเห็ดกินก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนั้น
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวโอ้สบายดีคือกันเห็นหยัง
อ่ะพี่น้องอ่ะ
ต้มปลากดพี่น้องเอ้ยโอ้ ของแท้
ต่อ
ต้มใส่หมูแดง โอ้ปลาบูตัวนี้คักแล้วนี่ ปลาบูมีไข่จริงเลย ไข่หน่อย
ใช่ไฟ อืม
อ่ะดูอ่ะน้ำมัน
ต้มใส่หมูแดง พี่น้องเว้ย
ครับเนาะ
อ่ะดูอ่ะ
ฝนตกแล้วพี่น้อง
คุณตกลายเหมือน
มันได้กินกับแม่ถ้าเอาลงให้
มันสิชดหน้ามัน เนี่ยตัวแม่เด่น ตัวแม่มัน
มันเป็ดมันเป็ด
เบิดแล้วบ่ลูก
แม่ปิ๊ง
น้ำมัน น้ำมันไป ยำคนพี่น้อง
ใช่แม่เป็ด
อืม ใช่แล้วแบบ
กินมาม่ามาจองเขาแม่ ไม่อยากจางครับตอนนี้เนาะ
อืม จาง นั่นหนึ่ง
บ่อยากป่า
นี่นะโอเค
สิหากินแต่หมู หมดแสบเลย
แสบหมดบอกกิน
อืม
กินนาทีตัวปลา
อืมโลมากินปลา
เบื่อแล้วกิน
เออ
มื้อสองมื้อวันนี้กินแต่ปลาเนาะพี่
อืม
คลิปแม่พูดถึงยากเลยรับพูดเกี่ยวกับแม่เนี่ย เอาไหม
อืม
ยึดอยู่ปะ
เนี่ย
ปิดคลิปแม่แน่ใช่ปะ แล้วพอกัน EP หน้าเด้อพี่น้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อคลิปนี้ขอบใจขอบคุณที่ตามมาเบิ่งเด้อ
ขอบคุณเด้อพี่
เบิ่งแม่ปิดคลิปไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย